มันเกิดอะไรขึ้น bro อยู่ในโลกมันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก่อนนะ ภาพอันนี้ เพื่อนๆ มันขายไป สิบหก ล้านเหรียญเพื่อนๆ Peak Story วันนี้นะครับ ก็คือข่าวในวงการคริปโตที่เลื่องลือไปทั่ว Twitter หรือว่า X ตอนนี้นะครับ ก็คือมีนักลงทุนผู้ไม่รู้เป็นใครนะครับ เพราะว่าเขาได้ซื้อ CryptoPunk ตัวนี้เป็นตัวพิเศษที่เป็นแค่หนึ่งในเก้าของ CryptoPunk ที่เป็นหน้าตาเป็นเอเลี่ยนแบบนี้ แสดงว่าในทั้งคอลเลกชันของ Project CryptoPunk อันนี้มีแค่ เก้า ตัวเท่านั้นที่เป็นโทนสีแบบนี้ก็คือเป็นพันธุ์เอเลี่ยน และตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวนั้น ล่าสุดเนี่ย ตัวนี้จริงๆแล้วมีการเปิดประมูลทิ้งไว้อยู่ที่ สี่พันสองร้อยห้าสิบ อี ที เอช ด้วยราคา อี ที เอช ณ ปัจจุบันที่ แสนสาม บาท ครั้งแรกที่ตัวนี้เปิดตั้ง bid ค้างไว้นะครับ ห้าร้อย ห้าสิบสอง ล้านบาท และปิดการขาย ล่าสุด ตัวนี้คือ หกร้อย ล้านบาทเป็นเงินไทยโดยประมาณ คราวนี้ที่มันโหดก็คือว่าคนที่เป็นเจ้าของ ภาพวาดตัวนี้ nft ตัวนี้ซึ่งเป็น CryptoPunk เบอร์ สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ ตัวนี้ ได้ใช้กระเป๋าตังค์เปิดใหม่สดๆร้อนๆแล้วโอนเงินเข้าไปแล้วก็ไปซื้อ CryptoPunk ตัวนี้ ประเด็นคือเราไม่รู้เลยว่าคนคนนี้จริงๆแล้วคือใคร และมันก็เกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะคนคนนี้เป็นใครและทำไมเขาถึงซื้อตัวนี้ อย่าลืมนะครับในโลกคริปโตแน่นอนครับมันทุกอย่างมันโปร่งใสหมด เราสามารถดู transactions on chain ได้ แต่ไม่ใช่ทุก transaction on chain เราจะรู้ว่าต้นกำเนิดของ transaction นั้นอยู่ที่ไหน เพราะเขาอาจจะใช้ วี พี เอ็น เราอาจจะพิงไม่เจอ เขาอาจจะอยู่ในเมืองไทยก็ได้ อาจจะเป็นเศรษฐีคนไทยก็ได้ CryptoPunk วันนี้อาจจะตัวนี้อาจจะมีมูลค่า หกร้อย ล้านบาทวันนี้ แต่ pass on generation ไปอีก สี่ หรือ ห้า generation ตัวนี้อาจจะมีมูลค่าเป็นแสนแสนล้าน บน blockchain nft ตัวนี้มีได้แค่อันเดียว ใน serial นี้มีได้แค่อันเดียว แน่นอนครับ อันนี้ที่มาแชร์ให้เพื่อนๆฟัง เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นข่าวที่มันน่าตื่นเต้นแล้วรู้สึกแบบตกใจนิดนึง ฝากเพื่อนๆไว้เป็นข้อคิดเป็นไอเดียยังไง อย่าลงทุนอะไรหากยังไม่เข้าใจนะครับ และคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้จะมาหนุนใจหรือเชิญชวนให้เพื่อนๆไปลงทุนในคริปโตหรือ nft ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แค่อยากจะเอาข่าวพีคอันนี้มาเล่าให้ฟัง ก่อนที่จะจากไปผมจะบอกว่าการซื้อขายครั้งนี้ไม่ใช่ transaction หรือไม่ใช่การทำรายการที่สูงที่สุดในประวัติของ CryptoPunk นะครับ เพราะว่ามีตัวที่ขายแพงกว่านี้ไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็น CryptoPunk ตัวที่แพงที่สุดที่ประมูลไป เป็นเบอร์ ห้าแปดสองสอง ห้าแปดสองสอง นี้ ขายไปในราคา แปดพัน Ethereum หรือเป็นเงินไทยประมาณ แปดร้อย ล้านบาทไทย เพื่อนๆว่าไงครับ เป็นไปได้ไหมที่ CryptoPunk ตัวนี้จะมีมูลค่าสูงขึ้น หรือเพื่อนๆคิดว่า ไม่น่ารอดครับคุณเจไดไม่น่ารอด ก็แล้วแต่มุมมอง ยังไงหาก enjoy episode แบบนี้ ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมนะครับ ท้ายที่สุดอย่าลืมนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงมากๆนะครับ และยิ่งตลาดที่พวกคุณไม่เข้าใจ อย่าเอาเงินไปลงนะครับ เปลืองเวลาลงทุนในตัวเองดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใน episode หน้าครับ